พุ่งแกล้งล้มฟะจานฟาวต้วงต่อยท้อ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 งตอนนี้ทั้งสนามไม่มีแรงแล้วพี่ไล่ต่อยท้องรัวๆ ต่อยท้องต่อยท้อง อุ้ยแขนซ้ายตำนานแล้วไม่พุ่งไปด้วยนะครับผมจังหวะนี้อ้าว <laughs> ได้บอลเฉยเอาบอลคืนเข้าไป บอลเอ้ยส่งซากุอย่างสวยเป็นไง เป็นการส่งบอลแบบหล่อเท่เฮ้ยแล้วใคร rebound อย่าปาต้องโดนชาบูแล้วยิงไอ้พวกเนี้ย นี่ล่ะชาบูแล้วยิง
一本決め
<laughs> ต้องโดนชาบูพวกเนี้ย
一本決めてやるぜ。
<laughs> จบไม่ทัน ไปไหนต่อยท้องไม่ได้จังหวะนี้ยังไงอ่ะ
เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
ที่เล่นมาแล้วทั้งหมด3เกมนะครับ1ใน3เกมเนี่ย1ครั้งคือเอาไปเล่นกับบอยซิกมานะอีก2ครั้งทำคอนเทนต์อารากิ ถ้าจำไม่ผิดนะครับอารากิดัง ทำคอนเทนต์มา ช่วยแย่งอะไรแล้ว first pick อารากิไปเด้ เล่นมาแล้ว3เกมค่อนข้างชำนาญ ขอเข้มๆจัดให้ เอาแบบเข้มปี๊ดเลย อารากิเกมที่4กินมะม่วงก่อน เจอ GMG Duel พลาดแล้วนายอ่ะ เจออารากิ ช่วงไกล8เมตร เดี๋ยวดูกัสเดี๋ยวดูจะเข้มหรือเข้มเดี๋ยวดู แนทเอาบอลมา
一本じっくり。
ดูขั้นเทพซ้อมมาท่านี้ โคตรเท่
さあ、一本決めてやるぜ。
เป็นไง อย่างเฟี้ยวบอกแล้วอารากิทีเด็ด <laughs> เล่นตาที่4ไปไหน จ้วงไปเด้จ้วงไปเด้อะไรอะไรมาปงมาปลาอะไร ปงมาปลาอะไร ไม่ปลาบอลอัดหน้าเพื่อน โอ้โหแล้วโดน steal ไปช็อตนี้ยังไง ยังไงแล้วดิงดังอัดหน้าโอ้โหพลาดแล้วนะครับโดน steal ส่งมาให้อารากิ เชื่อพี่พี่เรียนมา นี่ไงปาบอลอัดหน้าไม่โดน steal ทำไมอะ แค่นั้นแหละโล่งๆเน้นๆเดี๋ยวหาช็อตเกมพลิกก่อน เฮ้ยส่งสวย สวยนึกว่าจะส่งให้ ไม่เห็นมืออาชีพเหมือนเซนโดเฟิร์สเขาเลยเฟิร์สเขาเล่นไว้เข้มมากเลยนะเซนโดอ่ะ เมื่อกี้พี่ยืนโล่งสนามทำไมพี่แดงขนาดนี้วะอารากิจีนแดงกับสนามที่แดงแดงไป อ่ะไม่มาเหรออุ้ยตบถึงด้วยเหรอวะ ก็จะยิงอ่ะทำไมอ่ะอุ้ยไม่ลง <laughs> จ้วงไปเด้ต่อยท้องไปเด้ไล่ต่อยท้องทำไมอ่ะใครมีบอลเราจะไปไล่ต่อยท้องพลาดแล้ว เออ
絶対勝つ。
ซาคูรากิฮานามิจิ
何やってんだ。
เสิร์ชโล่งโล่งโล่งโอ้โห ถ้ามันจะเยอะไปไหนวะจ่ายโล่งก็ยิงเลยครับพี่สวัสดีครับแก๊ป
面白い。
โอ้โหแก๊ปมาทันดูอารากิตัวเต็งต่อยท้องต่อยท้องโดนเลยครับต่อยท้องต่อยท้องเป็นไงล่ะอารากินักเลงว่ะก็มาเลยครับ
恐ろしいやつ。何やってんだ。
จังหวะนี้ยังไงแล้วก็โอ้โหไม่ทานปาบอลอัดหัวเพื่อนแล้วก็กระโยกไปหนึ่งจังหวะก็ยังไงเอ้าทำไมมันไม่ยิงวะ
ナイスアシスト。
<laughs> เอาใช่ป่ะเอาใช่ป่ะ พุ่งแกล้งล้มฟะจานฟาวต้วงต่อยท้อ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 ง ตัวละครอะไรวะเนี่ยต่อยท้อง เฮ้ยตัวมันเล่นมันดีว่ะ ต่อยท้อง ต่อยไล่ต่อยนี่ไงล่ะต่อยอ๋อนี่เราได้บอลแล้วนี่หว่าต่อยไม่ได้เอาเพื่อนปาบอลอัดหัวจานฟาว
一本じっくり。
ปาบอลอัดหัวเพื่อนคืน เฮ้ยสวย โอ้โห ต่อยท้องต่อยท้อง ตอนนี้ทั้งสนามไม่มีแรงแล้วพี่ไล่ต่อยท้องรัวๆเน่หล่อเท่
桜木。
<laughs> ทำไมไม่แม่นวะ ทำไมไม่แม่นวะ เฮ้ย โอ้โหเขาแม่นวะ สูสีสูสี4-6ไม่แพ้ สวัสดีครับบอล
全国ナンバーワンだ。
นี่เป็นไงล่ะปล่อยบอลแบบเทพไปไม่ค่อยได้เหมือนเรียวตามันดักขา เดี๋ยวต้องโดนเรียวตา steal แน่เลย อ๋อนี่คือลูกทีมแก๊ปเหรอนี่ไงล่ะต่อยท้องเจอต่อยท้องว่ะ
一本
อ้าวตอนปาบอลอัดติด
じっくり。
stun ด้วยว่ะแล้วก็ชากลับมาโคตรเท่ โคตรเท่
一本決めてやるぜ。
โคตรเท่ไปไง พี่ตาฟาวห้าแล้วจ้าจานไม่อยู่ต่อยท้องต่อยท้อง ไล่ต่อยใครถือบอลนานโดนแน่ อารากิผู้นักเลงมุมตึก ไล่ต่อยท้องรัวๆปาบอลอัดหัวเพื่อนอัตติสวยครับจังหวะนี้
勝負はこうでなくちゃいかん。面白い。
แตกไปดิเดี๋ยวตา เล่นกับทีมพี่อาจจะแพ้ชนะไม่รู้แต่เจ็บตัวแน่นอน ต่อยท้องต่อยท้อง
天才。
อุ้ยแขนซ้ายในตำนานแล้วไม่พุ่งไปด้วยนะครับผมจังหวะนี้อ้าว <laughs> ได้บอลเฉยเอาบอลคืนเข้าไป บอลเอ้ยส่งซากุอย่างสวยเป็นไง เป็นการส่งบอลแบบหล่อเท่เฮ้ยแล้วใคร rebound อย่าปาไม่เอาอ๋อส่งเซนโดเป็นทอดๆเป็นทอดๆ ข้างพี่อย่างเฟี้ยวเลยว่ะ
優勝。
กระชากแบบนี้แล้วยิงโอ้โหอย่างเฟี้ยว
絶対勝つ。
ต้องโดนชาบูแล้วยิงไอ้พวกเนี้ย นี่ล่ะชาบูแล้วยิง
一本決めてやるぜ。
<laughs> นี่ล่ะโดนไปเด้ <laughs> ข้างนู้นถึงกับเหงื่อตกต่อยท้องรัวๆ
恐ろしいやつ。
เก็บบอลได้ว่ะปาบอลอัดหัวเพื่อน
何やってんだ。
โอ้โหหล่อเท่
来い。
อ๋อคือคนในทีมแก๊ปใช่ไหมโอเคแก๊ปบอกคนในทีมอ่อยพี่ด้วยนะพี่กำลัง ฝึกทักษะ อารากิ
天才爆発。
มันโชว์จังเลยวะ กระชากไปหนึ่งจังหวะแล้วยังไงเอ้าอันติไม่ติดอ่ะ โอ้เลี้ยวตาอย่า steal ดิสวยครับเซนโดส หลอกส่งหนึ่งจังหวะอันนี้กระโดดอะไรส่งมาส่งมาอันติหล่อเท่
お前じゃ止められねえよ。
Euro step fadeaway แบบทางซ้ายทำโคตรยากข้อขาแทบหัก
ああ、一本決めてやるぜ。
ตอนนี้ทีมเขาสู้พี่ไม่ได้พี่ต่อยท้อง yes หมดเวลาแล้ววะโคตรมันเลยอ่ะพี่นึกว่ายังเหลือเวลาเยอะนะเนี่ยยังต่อยท้องไม่มันเลยวะ คือยังต่อยท้องแบบยังไม่สุดเลยอ่ะมันต้องโดนอีกอ่ะ อย่ากดเจอทีมพี่แล้วกันไล่ต่อยให้ร้อง จุกกันเป็นลายๆแน่นอนตัวละครเนี่ยเป็นนักเลงมุมตึกวะดักต่อยท้อง อุ้ยได้ MVP ด้วยว่ะเล่นครั้งที่4 <laughs> ตลกชิบเป่งไอ้ตัวละครเนี่ย แต่ข้างเขาเล่นกันขำๆนะอันเนี้ยเขาไม่ได้เอาจริงอะไรนะคือเขาเล่นไปเหงื่อตกไปอะไรอย่างเงี้ย จ้วงโหดกว่าเรียวตาอีกเรียวตามันไม่ใช่ PG แล้วพี่ปลดมันออกแล้วพี่ได้อารากิมาแทนเรียวตาแล้ว นักเลงมุมตึกยังไงล่ะเอา first pick เลยแล้วกัน อยู่ไหนวะอารากิ
お前らじゃ無理。
เพิ่งได้ MVP มาว่ะโชว์ด้วยเป็นไงล่ะโดนแน่ฝ่ายนู้นนะบอกเลยเตรียมตัว ใครไม่มีซิกแพคบอกเลยนะครับผมจุกแน่นอนจังหวะนี้เจอ V-Class ไล่ต่อย รอบนี้ทีมผมไม่โยนเลยอย่าพึ่งดิแก๊ป ทำไมอ่ะเล่นกันขำๆดิเอาจริงดิ เล่นกันฮาๆโอ้ยมันจัดคอมของจริงมาเลยว่ะ แก๊ปบอกทีมบอกว่าเล่นกันฮาๆได้เปล่า เอาเปล่าต่อให้พี่ก่อน6แต้ม6-0แล้วค่อยเล่นเอาเปล่าล่ะ เอาเปล่าต่อให้พี่ก่อนเปล่า ใจถึงหรือเปล่ากล้าเปล่าดูข้างพี่ดิมูโตะเล่นมา7เกมพี่เล่นอารากิเกมที่4เองนะเนี่ยเกมที่5เนี่ยแล้วเซนโดเอ้า แล้วเซนเตอร์ทีมพี่อยู่ไหนวะ <laughs> ค่าเขาเซนเตอร์3คนโคตรรั่วเลยดูเล่นกันดิ ค่าเขาเซนเตอร์3คนนะครับผมแต่ว่าแว่นยังไม่ advance ถ้า advance มันเล่นได้คอมเนี่ยยังไม่ advance ก็เล่นได้แหละแต่ทีมพี่คืออะไรวะ ทีมพี่คืออะไรวะมูโตะเล่นมา7เกมอารากิเล่นมาเกมที่5นะครับแถมเอา เซนโดมายืนเซนเตอร์เจอเซนเตอร์3นี่คืออะไรแล้วเอาสนามจีนแดงไปแล้วลืมเปลี่ยนต่อยท้องทำไมอ่ะก็มาเด็ครับต่อยหลังไปเด้แล้วมาเด็ครับไล่ต่อยออกมามาเด็ครับอย่าถือบอลนะเลยต่อยไปเด้ ต่อยไปเด้ทำไมอ่ะกระชากไปจังหวะนี้ยังไงโล่งๆเน้นๆหรือเปล่าโอ้โหตกใจไปเด้
一本決めてやるぜ。
อย่าถือบอลนาน โอ้ ไม่รู้เลยว่ามีนักเลงอ่ะตุกกระตุกเหรอต่อยไปเด้มาเด้ ใครใจไม่ถึงอย่าถือบอลนานเฮ้ยเราเซนโด rebound มาได้จังหวะนี้ยังไงครับผมเจอชาบูยิงเด้ครับแล้วยิงไปเลยละกันโดนไปเด้
一本決めてやるぜ。
<laughs> ก็มาเลยครับ ยังไงแล้วต่อยไปโอ้โหแล้ว ต่อยซากุไม่โดนเว้ย ซากุมันนิ่งดั่งขุนเขาต่อยไม่โดนนะครับไหนบอกต่อ 6-0 ก่อนไงเพิ่งจะ 4-0 เองเล่นทำไมอะ ว่าไงมูโตะเหมือนเล่นทำเหมือนเล่นเป็นอะเล่นไม่เป็น กระชากซ้ายแล้วล้มไปแล้วหนึ่งจังหวะส่งมูโตะกระชากถอยหลังยิงหรือเปล่า โอ้โหโล่งๆเน้นๆโดนไปเด้ ศึกของโลก อ๋อสนามนี้มันของไคนันเหรอต่อยท้องไปเด้แล้วเขาโยกหลบว่ะอย่างเฟี้ยว
俺を信じろ。
เฮ้ย นี่มันหมัดไอ้หนุ่มหมัดเมาด้วยว่ะโยกตัวโก่งเลยอ่ะแล้วก็ชากกลับมาโคตรเท่ ได้แค่เท่แต่ไม่ลงแล้วต่อยท้องไปดิ ต่อยท้องไปดิ เฮ้ยข้างเขา เป็นงานว่ะ
俺を信じろ。
อ๋อซากุนักเลงเก่าโอเคนี่เขาไปเอาตัวใหญ่มาต่อยไม่มันเลยว่ะ มันโยกหลบกันรัวๆเลยแล้วเตนโดแยกไปจังหวะนี้ส่งคืนมานะครับจังหวะนี้อารากิเลี้ยงไปชนแล้วก็ยิงไม่ส่ง ว่ะยิงไปดิอารากิ ต้องโดนชาบูพวกเนี้ย
さあ、一本決めてやるぜ。
<laughs> จบไม่ทัน ไปไหนต่อยท้องไม่ได้จังหวะนี้ยังไงอ่ะ อย่าถือบอลนาน เจอต่อยท้องเข้าไป
いい感じ。
เสร็จตัดกำลังด้วยการต่อยท้อง จากกูซิกแพคมันเยอะต่อยไม่เข้า ต่อยไปเด้ต่อยไปเด้เอาเด้ อุ้ย มันผิวจังวะ ไอ้แว่นตัวนี้มันผิวจังวะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวต่อยท้องไปเด้มาเด้ต่อยไปเด้ ต่อยไปเด้ไม่ต่อยอะเฮ้ย พุ่งไป ปาบอลอัดหัวเพื่อน
一本じっくり。
ด้วยความเท่ ไม่รู้จะเล่นอะไร เขามาสองคน โอ้โหเลยอัพพื้นฐานเด็กน้อยมากเลยอะต่อยไปดิ ต่อยไปดิโอ้ย <laughs> บอลมาได้ไงวะกด steal
屈辱。
กด steal เอ้ยเนี่ยแว่น rune steal โหลทุกคน ฮานา rune steal แว่นแรกๆ rune steal ดูดิเอามาเล่นได้ยังไงวะตบติดมือ <laughs> เพื่อจัด กระชากไปข้างหน้าแล้วยิงไม่ลงว่ะ ต่อยไปดิต่อยไล่ต่อยไป ต่อยไปโอ้โห แว่นรีบปล่อยบอลน่ะถือบอลสักหน่อยดิ ถอยมาให้ฉันโชว์เดี่ยว assist คืออะไร
お 前じゃ止められねえよ。
Euro step fadeaway ก็มาดิครับอุ้ยตบได้ด้วยเหรอ เฮ้ยเก่งจังวะ โยกซ้ายโยกขวาฟับโอ้ stack ไม่แม่นด้วยว่ะเซนโด rebound มาจังหวะนี้ส่งมานะครับ ยิงไปเลยละกัน โดนไปเด้
一本決めてやるぜ。
โดนไปเด้12 เท่าแล้วไง center 3แล้วไง มูโตสวยเฮ้ยมูโตกระชากไปจังหวะนี้ยังไงนึกว่าเมสซี่มาข้างหลังโคตรโล่งแล้วยังไงเล่นไม่เป็นเล่นมา7 ตามูโตะ คือมูโตะเล่นไม่เป็นนะครับแล้วล้มไปจังหวะนี้โอ้โหไม่เก็บบอลเลยเซนโด
一本じっくり。
อุตส่าห์ส่งบอลให้แบบหล่อเท่ เฮ้ยมันตบยากจริงว่ะแว่นร่างแรกอะ แน่จริงอยากให้แว่นร่างแรกเล่นเนี่ยข้างนู้นอะให้คนอื่นเล่นบ้างเนี่ย ฟับ
俺たち海南はお前のとはレベルが違うのさ。
เล่นไม่เป็นก็ ulti ไปเลยแล้วกัน อันนี้ main ตัวใหม่นะครับตัวละครเพิ่งเข้าใหม่อารากิ ตัวใหม่ตัวเก่ามันชื่ออารากิไอตัวนี้อารากิ ฮานาเหรอเดี๋ยวดูก่อนทีมเมืองพี่ดองบัตรไว้แหละแต่ว่าไม่รู้จะจัดหรือเปล่าถ้าจัดก็พอ100 วันแรกเลย ข้างเขาไม่ยอมถือบอลนานพี่จะไล่ต่อยท้องต่อยท้องต่อยไปดิเฮ้ย
本当に
ต่อยไปดิ
もう手加減はいないぞ。
แล้วยังไง โดนไหมไม่โดนว่ะโคตรเตี้ยเลยคือมองไม่เห็นตัวละครข้างเราเลย คือแบบใครจะไปถึง สาบไปเลยละกันหลอกหลอก กระชากมาจังหวะนี้
見てやがれ。
โอ้ปาบอลผิด มูโตะกระชากถอยหลังไป แล้วก็ยิงอารากิ rebound ไม่ได้นะจังหวะนี้ชักกระตุกด้วยชักกระตุกด้วยต้องโดนต่อยท้อง ตบไปเด้ตบเสียหลักไปเด้แล้วยังไง แล้วยังไงอุ้ยพื้นลื่นฟาวจานโอ้โหเล่นโคตรแรงเลยอะต่อยท้อง
天才！
ข้างนู้นเล่นแรงอะ จานจริงๆพี่แค่ต่อยท้องเองเขาเตะตัดล่างเลยอะ ข้างเรา stack โคตรเน่าเลยไม่มีใคร stack 2 ลง 1เลย ต่อยท้องไปดิอุ้ยหลบได้ด้วยต่อยท้อง
俺を信じろ。
เฮ้ย พี่แว่นเขาแบบไอ้หนุ่มหมัดเมา โยกหลบรัวๆนะ
一本
นี่ดูกระชากไปข้างหน้าหลอก
じっくり。
ไม่ลง กูแพ้เลยอะ เราต่อยเขาเตะตัดล่างอะ เกือบชนะแล้วว่ะ เหมือนอารมณ์แบบเอา รุ่นเล็กมาต่อยกับรุ่นใหญ่อะ ข้างพี่ตูโคตรเล็กอะข้างเขาแบบมีแต่ big man ฝากเอาไว้ก่อน แว่นคนนี้เดี๋ยวถ้าแว่น advance เข้าพรุ่งนี้น่าจะเล่นหรือเปล่าผิวจัด เกมเนี้ยอีกหน่อยอะที่ว่าน่าจะทำเป็นแบบ ไฮไฟอะ แยกอีกเวทีหนึ่ง ไม่มีกรรมการ แต่ละท่าแบบโคตรโหด